สวัสดีครับพบกับน้องสนแล้วก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูจัดทรงสวยๆรถปีใหม่นะครับไมล์น้อยผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Isuzu D-Max All New Cab โฟร์ นะครับคันนี้เป็นสี่ประตูปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับค่างวด แปดพัน บาทแค่นั้นเองนะครับรายละเอียดเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับเริ่มกันจากด้านหน้านะครับไฟหน้าเดิมๆนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสวยคันนี้จะเป็นสีเทาทั้งคันเลยนะครับทะเบียนจะเป็นอุบลราชธานีขยับมาด้านข้างนะครับด้านข้างเดิมๆรถไม่เคยชนด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับเป็นรถเดิมๆคันนี้เราจัดทรงให้แล้วนะครับเป็นล้อแม็กเวลสวยใส่ยางให้ใหม่เรียบร้อยเลยแล้วก็มือจับด้านข้างจะเป็นโครเมียมสวยสี่ประตูเลยทีเดียว อ่ะขยับมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นด้านท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยอ่า แม็กไลเนอร์เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆไฟท้ายเดิมๆนะครับยังใสกิ๊กอยู่เลยมาเดี๋ยวมาดูแม็กไลเนอร์กันนะครับแม็กไลเนอร์จะเป็นแม็กไลเนอร์ใหม่ไม่เคยบรรทุกหนักใดๆทั้งสิ้นเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารพร้อมกันเลยเริ่มกันจากพวงมาลัยนะครับคันนี้จะเป็นพวงมาลัย power multi function ก็จะมีโหมดรับโทรศัพท์มือถือปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดคลื่นวิทยุอ่าตรงนี้อเนกประสงค์เลยทีเดียวกระจกจะเป็นกระจกระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับรถปี สองพันยี่สิบ รถขับขี่น้อยมากเรียกว่าเป็นน้องป้ายแดงเลยทีเดียวมาขยับมาที่โหมดมัลติมีเดียนะครับคันนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนสวยฟังก์ชันใช้งานง่ายนะครับมีปุ่ม เมนูอเนกประสงค์นะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่านี่ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเป็นทัชสกรีนแล้วก็ไวต่อระบบสัมผัสเลยทีเดียวอ่าขยับมาที่ระบบแอร์นะครับแอร์จะเป็นแบบปรับ manual ปรับได้ถึงสี่ระดับเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็ขยับมาที่เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed มาโอเคอ่าสวยมากนะครับภายในขยับมาที่เบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สามารถถอดซักได้นะครับอ่านั่งนุ่มสบายนะครับไม่เมื่อยนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์เครื่องดื่ม ตรงนี้มีช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะครับสวยงามและก็อเนกประสงค์อ่ะตรงนี้ก็มีที่ใส่เอกสารเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดห้องเครื่องพร้อมกันเลยมา คันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ห้องโดยสารโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รถปี สองพันยี่สิบ น็อตทุกอย่างไม่มีขยับเลยนะครับ จุดแต้มสีนะครับจากโรงงานยังอยู่ครบเลย น็อตทุกอย่างไม่มีขยับ คานจะเป็นคานเดิมนะครับ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับ กระโปรงนะครับจะเป็นกระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบเลยนะครับ คันนี้ได้ทั้งความแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงในคันเดียวเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะสำหรับเจ้าคันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็น สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบ ค่างวดฟรีดาวน์ตลอดสัญญาค่างวดอยู่ที่ แปดพัน บาทแค่นั้นเอง มาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ หรือทักเข้ามาที่เพจบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ เรามีแอดมินคอยบริการสำหรับน้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คันหน้าคลิปหน้าเป็นคันไหนนั้นโปรดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ